สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมเป้เดวันคาเฟ่ลมศักดิ์นะคลิปนี้จะพาเพื่อนมาทำชิฟฟ่อน มะพร้าวอ่อนนะครับผม ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนมีวิธีและขั้นตอนการทำยังไง ตามไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะฮะ ผมจะใช้ไข่อยู่4ฟองนะฮะแยกไข่แดงกับไข่ขาวจากกันให้เรียบร้อยนะครับไข่4ฟองแล้วก็ส่วนผสมที่1ฮะเราจะมี ครีมออฟทาร์ทาร์นะฮะ1ช้อนชา น้ำตาล50 กรัมนะครับแล้วก็มาดูส่วนผสมที่2กัน ส่วนผสมที่เป็นไข่แดงนะครับเราจะมี SP 12 กรัมนะไข่แดง4ฟอง แป้งเค้กนะ110 กรัม น้ำมันพืช80 กรัม น้ำตาลทราย60 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็ เบกกิ้งโซดา1ช้อนชานะครับ แล้วก็มีผงฟูนะครับเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็มีน้ำใบเตย60 กรัมนะครับผม ส่วนผสมมีตามนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับเราจะนำ น้ำตาล ใส่ลงไปกับไข่แดงเราเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยลงไปครับ แล้วก็น้ำมัน ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ใช้ตะกร้อ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ คนส่วนผสมของเราทุกอย่างให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้นะครับ SP ของเรามันจะยังเป็นก้อนอยู่นะให้เราตีให้ครีมเรามันแตก ถ้าเราตีครีมออฟตาท่าไม่แตกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเราตี SP ไม่แตกโทษทีครับผมพูดผิดเป็น SP เนาะ SP มันจะเป็นก้อนๆนะ เราต้องตีให้ SP ของเรานี้มันแตกตัวก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราคนส่วนผสมทุกอย่างแล้วเขาจะได้เข้ากันได้ดี มันจะตีประมาณนี้นะครับ เนี่ยเมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะ นำแป้งนะฮะ ใช้ผงฟูผสมไปในแป้งกันเลยนะครับ ส่วนผสมที่เป็นของแห้งแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือนะครับเกลือก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ทำการร่อนแป้งลงไปในส่วนที่เป็นของเหลวนะครับ เมื่อเราร่อนแป้งลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือทำการคนครับ ตีส่วนผสมของแป้งกับน้ำให้มันเข้ากันนะฮะ เข้ากันให้หมดนะครับ จนไม่เหลือเม็ดแป้งนะ เนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ แค่นี้เป็นอันว่าใช้ได้นะครับเราก็พักไว้ก่อน เราไปทำขั้นตอนของไข่ขาวกัน ตอนนี้เราจะมาตีเบอร์แรงไข่ขาวนะครับเบอร์แรงไข่ขาวที่เราแยกไว้4ฟองแล้วก็เริ่มตีด้วยเครื่องตีมือถือนะครับตีให้ไข่ขาวขึ้นฟองหยาบๆก่อนเลยขั้นแรก เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับให้เราใส่ cream of tartar ลงไป cream of tartar นะครับมันมีประโยชน์ตรงที่ มันช่วยให้เบอร์แรงของเราอยู่ตัวนานไม่ยุบตัวนะครับถ้าใครไม่มี cream of tartar ใส่น้ำมะนาวแทนได้นะครับ จากนั้นก็เริ่มตีต่อไปแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปสัก3รอบนะครับ เราจะตีให้ไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งยอดอ่อนอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเราจะเอาไปผสมกับส่วนผสมส่วนแรกของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราจะ มาเริ่มทำการผสมระหว่างไข่ขาวกับส่วนผสมของ ส่วนแรกของเรานะครับโดยการ แบ่งไข่ขาวของเราเนี่ย ใส่ลงไป3รอบนะครับใส่ลงไป3รอบนะแล้วก็คนให้เขาเข้ากัน รอบแรกนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ เราจะไม่คนให้เข้ากันจนหมดนะครับรอบนี้เราจะคนแค่ประมาณสัก 70-80% นะครับ คนอย่างเบามือนะครับ คนอย่างเบามือแล้วก็ให้เข้ากันได้เร็ว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเบอร์แรงไข่ขาวเราจะยุบตัวนะครับได้ประมาณนี้นะครับก็เริ่มใส่รอบที่2เลย รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ คนให้เขาเข้ากัน ประมาณ 80% ระหว่างคนนะครับ พยายาม เราจะยกตะกร้อให้ส่วนผสมที่มันเข้าไปค้างในตะกร้อของเราออกมาด้วยนะครับ ได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่ส่วนที่3ลงไปเลย นะครับ เมื่อเราใส่ลงไปครบแล้ว เราก็ รอบนี้เราจะผสมให้เขาเข้ากันดี 100% เลยนะครับ คราวนี้ คือให้ สีของแป้งของเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันไปหมด เราจะไม่ ผสมแค่ 80% แล้วนะครับ คราวนี้คือให้เข้ากันได้หมดเลย ขั้นตอนนี้นะฮะจะได้กลิ่นหอมใบเตยขึ้นมาเลยนะครับ กลิ่นหอมใบเตยขึ้นมาแล้ว ยิ่งถ้าตอนที่เราเอาไปอบแล้วนะครับ กลิ่นใบเตยจะชัดเจนมากนะครับ สูตรนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะฮะให้เราใช้พายนะครับ มาคนอีกทีนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้พายคนเขาจะเข้ากันไม่หมดนะฮะมันจะมีส่วนที่เกาะอยู่ตามขอบอ่างของเราอ่างผสมเราเนี่ยนะฮะเราต้องใช้พายเป็นตัวช่วยด้วย ก็ นี่ครับพร้อมเข้าพิมพ์ จากนั้นเราไป เทใส่พิมพ์กันเลย ในส่วนของพิมพ์นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์ขันข้าวนะครับ ขันข้าวเบอร์10นะฮะจะทำเป็นเค้กก้อนเล็กเนาะ เราจะทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ ทาบางๆให้ทั่วพิมพ์ วิธีนี้นะฮะจะทำให้เค้กของเราไม่ติดพิมพ์ เวลาที่เราอบสุกแล้วเราจะเคาะจากพิมพ์ได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเทเนื้อเค้กใส่พิมพ์เลยครับ ตัวนี้พิมพ์เบอร์10ผมจะใช้เนื้อเบเทิลอยู่ที่ 50 กรัมนะครับ50 กรัมครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการเคาะไล่ฟองอากาศสักหน่อย เมื่อเราตักใส่พิมพ์เรียบร้อยนะครับ เราก็ ทำการนำเค้กเข้าเตาอบได้เลยนะครับ อบด้วยไฟประมาณ 160 องศานะครับ เป็นเวลา 30 นาที เมื่อเราอบสุกแล้วนะครับ ให้เรานำออกจากเตาอบแล้วก็ทำการกระแทกพิมพ์นะครับ กระแทกพิมพ์แรงๆนะฮะ สัก 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้เค้กของเรานี่ เขาอยู่ตัวไม่ยุบตัวนะครับ หลังจากที่ออกเตาอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาทำการ ทำเค้กของเราออกจากพิมพ์กันด้วยการเคาะข้างนี้นะฮะ เคาะข้างเบาๆนะครับจากนั้นก็คว่ำลงใส่ตะแกรงไว้นะครับ เนี่ยนะ เราจะได้เค้กนุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ เราจะพักเค้กไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะครับเราถึงจะทำการ มา แต่งหน้าเค้กกัน แล้วก็เคาะเค้กออกมาหมดนะครับเราจะพักเค้กเราไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราจะพาไปทำซอสมะพร้าวกันนะครับตอนนี้ เมื่อเราทำเค้กเสร็จนะครับเราพักเค้กให้เย็นแล้วตอนนี้เราก็จะมาทำซอสไว้ ซอสมะพร้าวอ่อนกันนะครับซอสมะพร้าวอ่อนนะฮะส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ มีน้ำมะพร้าวนะครับ300 กรัม เนื้อมะพร้าวอ่อนนะขูดเป็นเส้นอย่างนี้150 กรัมน้ำตาล100 กรัมเกลือเศษ1/4 ช้อนชานะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นผงวุ้นนะครับ1ช้อนชา แล้วก็มีกะทินะฮะ100 กรัมแล้วก็มีแป้งกวนไส้30 กรัมนะครับอันนี้ผมจะละลายน้ำไว้นะครับแป้งกวนไส้หรือว่าใครไม่มีแป้งกวนไส้ก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้นะครับมาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนการทำนะครับเราจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปในหม้อนะครับ น้ำมะพร้าว แล้วก็กะทิ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ น้ำตาลทราย โอ้ยความ แล้วก็เกลือนะครับ ตามด้วยผงวุ้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายครับ เราจะต้มให้เขาเดือดอย่างนี้ฮะให้เนื้อเดือดนี่เลยจากนั้นนะฮะเราผ่อนลงไปไฟใช้ไฟเบานะครับ เราใช้ไฟอ่อนเนาะตอนแรกเราใช้ไฟแรงจากนั้นจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะครับ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป คนให้เขาแตกตัวสักหน่อยนะครับ พอให้ เนื้อมะพร้าวเรา เริ่ม สุกนิดๆนะครับจากนั้นเราจะใส่เป็นน้ำแป้งที่เราตีไว้นะครับ เมื่อใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเสร็จน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับจากนั้นถ้าเราค่อยๆทยอยเทน้ำแป้งนะครับเทน้ำแป้งไปด้วยแล้วก็กวนไปด้วยนะครับอย่าเทลงทีเดียวนะให้ค่อยๆเทแล้วก็กวนไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าน้ำแป้งนะฮะแป้งกวนไส้เวลาเขาเจอความร้อนเขาจะเกาะกันนะครับถ้าเราไม่กวนไปเรื่อยนะ ต้องค่อยๆเทแล้วก็กวนไปเรื่อย แป้งกวนไส้นะครับเขาจะทำให้ซอสของเราเนี่ยมีความเหนืดนะครับ ซอสของเราจะมีความเหนืดขึ้น นะเมื่อเราใส่แป้งกวนไส้ไปเสร็จแล้วก็กวนไปเรื่อยนะครับช่วงนี้ เมื่อเราเทแป้งกวนไส้ลงไปเสร็จนะครับ น้ำซอสของเรานี่จะมีความเหนืดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเราจะกวนแค่ให้ซอสเรามันเหนืดๆขึ้นมาพอที่จะ ขึ้นลายตะกร้อนิดๆนะครับก็จะเป็นอันว่าใช้งานได้แล้วนะครับ คือช่วงนี้ฮะจังหวะนี้คือต้องกวนตลอดนะครับห้ามหยุดกวนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะก็คือเรียบร้อยครับปิดไฟได้เลย เนี่ยซอสเราจะได้มาประมาณนี้ เนี่ยเป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะครับประมาณนี้ จากนั้นให้เราใส่เนยนะครับ ทำการใส่เนยนะครับ เนย20 กรัม เนยต้องเป็นเนยเย็นนะครับ เนยเย็นนะแข็งๆเลยเพราะว่า ถ้าเราใส่เนยที่เป็นเนยเหลวนะครับ เนยเขาจะกองกันอยู่จุดเดียว เราต้องใส่เนยที่เอาออกจากตู้เย็นใหม่ๆ แล้วก็ค่อยๆคนให้เนยเขาละลายให้หมด เมื่อเราใส่เนยลงไปแล้วนะครับสีมะพร้าวของเราจะออกเหลืองนิดๆนะถ้าใครไม่ชอบให้มันเหลืองก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเนย เพราะว่าเนยนี่เราใส่นี่เพื่อให้เขามีกลิ่นหอม ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้ประมาณนี้นะ เราจะรอให้เขา เย็นลงสักหน่อยนะฮะแล้วเราจะนำไปราดบนขนมของเรา นะฮะเมื่อเรา นำเค้กมาใส่กล่องเรียบร้อยให้เราราดซอสลงไปรอบแรกก่อนแล้วบีบวิปปิ้งครีมรอบๆนะครับอันนี้ผมลืมถ่ายนะฮะ ลืมไปแล้วก็ตักซอสวางตรงกลางของวิปปิ้งครีมอีกตักวางเลย นะฮะตักวางไปตรงกลางอย่างเงี้ย ให้ซอสมะพร้าวของเราเนี่ย มันจุกๆล้นๆไปอย่างนี้เลยนะครับจะได้น่ากิน ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะ นำใบเตยมาเสียบนะฮะ ตกแต่งให้สวยงามสักหน่อย เมื่อ เราเสียบใบเตยลงไปนะครับเค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามพร้อมเสิร์ฟนะครับ อย่าลืมนะครับดูคลิปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม